ศิษยานุศิษย์และชาวบ้านนะคะเดินทางร่วมงานสวดพระอภิธรรมพระครูสุพัฒนกิจอุดมหรือหลวงพ่อทวีปสันตจิตโตเจ้าอาวาสวัดโสมวนารามค่ะ ช่วงค่ำวันนี้ที่วัดโสมวนารามตำบลแสลงอำเภอเมืองจันทบุรีบรรดาศิษยานุศิษย์จำนวนหลายร้อยคนรวมทั้งชาวบ้านก็ยังคงทยอยเดินทางมาที่วัดแห่งนี้กันอย่างเนืองแน่นเพื่อกราบไหว้สรีระของพระครูสุพัฒนกิจอุดมหรือหลวงพ่อทวีปสันตจิตโตเจ้าอาวาสวัดโสมวนารามซึ่งค่ำคืนวันนี้เป็นพิธีสวดพระอภิธรรมในคืนที่สามติดต่อกันโดยมีคณะวัดอ่างหินเป็นเจ้าภาพจัดงานส่วนบรรยากาศความโศกเศร้าในการจากไปของพระครูสุพัฒนกิจอุดมหรือหลวงพ่อทวีปสันตจิตโตเจ้าอาวาสวัดโสมวนารามก็ยังคงมีอยู่ตลอดเพราะเนื่องจากหลวงพ่อขณะที่ยังมีชีวิตอยู่ได้ทำคุณประโยชน์ให้แก่วัดและสังคมอย่างมากมายจึงทำให้ชาวบ้านรวมทั้งศิษยานุศิษย์ทุกคนให้ความเคารพศรัทธาในความดีของหลวงพ่อจวบจนถึงวันมรณภาพ